โรงเรียนฝายหินประชารักษ์จังหวัดหนองบัวลำพู โรงเรียนมารดาวนารักษ์จังหวัดบุรีรัมย์
สิบชุดด้วยกันค่ะ
ใช่ครับเรียนเชิญชุดแรกก่อนเลยนะครับ
ทั้งหมดจะมี ห้าสิบเก้า ท่านนะคะ จะแบ่งเป็นการถ่ายภาพ สี่ ชุดด้วยกัน ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ในแต่ละปีกระทรวงวัฒนธรรมนั้นจะได้พิจารณาคัดเลือกผู้ที่มีบทบาท มีพลังนะคะแล้วก็มีผลงานในการขับเคลื่อนเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
ร่วมกันเป็นเครือข่าย ร่วมกันสนับสนุนงานของกระทรวงวัฒนธรรม ทั้งในส่วนกลางแล้วก็ในระดับจังหวัดมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการพิจารณามอบโล่เชิดชูเกียรติวัฒนคุณาธรเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณแด่ทุกๆท่านนั่นเองค่ะ
ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ช่วยกันขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานสำคัญนะครับพี่หนุ่มงานสำคัญมากๆเลยแล้วก็กระตุ้นเรื่องของเม็ดเงินในท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการนำเอา
ค่ะ
สการพระคุณเจ้า ท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เครือข่ายทางวัฒนธรรม แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เป็นประธานในพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติ วัฒนคุณาธรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ในนามของกระทรวงวัฒนธรรม ดิฉันขอแสดงความขอบคุณ และขอชื่นชมยินดีกับเครือข่ายวัฒนธรรมทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานในมิติทางศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ให้เป็นที่ประจักษ์ จนได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า ในโอกาสการสถาปนากระทรวงวัฒนธรรมครบ ยี่สิบสอง ปีในวันที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ค่ะ ทุกท่านล้วนมีบทบาทสำคัญในการดำเนินงานทางด้านวัฒนธรรม และมีผลงานที่โดดเด่น ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมทั่วประเทศ จะเป็นพลังสำคัญในการนำวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ มาขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการสืบสาน รักษา ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ถือว่าเป็นรางวัลที่